อายุของเพื่อนคณิน เพื่อนคณินชอบประดิษฐ์นายแบบและนักแสดงชาวไทยเกิดวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คณินเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อครั้งที่เขาได้พบผู้จัดการส่วนตัว ขณะที่กำลังเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า โดยผู้จัดการส่วนตัวคนนั้นได้เข้ามาพูดคุยติดต่อ ซึ่งถือเป็นการแจ้งเกิดของเขาในวงการบันเทิง ต่อมาคณินได้มาเดินแบบในงาน เปิดวิกบิ๊กสามทางช่องสามหลังจากนั้นคณินได้รับการติดต่อให้มาแสดงเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลง อย่าบอกเขาว่าเราเคยคบกัน ของขนมจีน หลังจากนั้นคณินได้มีผลงานการแสดงมิวสิกวิดีโอ และงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณินได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้มารับบทนำในละครเรื่อง ใต้ร่มใบพัก ประกบคู่กับนางเอกซาร่าเล็ก ทำให้คณินมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักผลงานการแสดงเด่นของคณิน ได้แก่สุดแค้นแสนรัก ริมฝั่งน้ำ ลิขิตแห่งจันทร์ และทิวาซ่อนดาว ด้านครอบครัว เพื่อนคณิน ชอบประดิษฐ์ เกิดที่จังหวัดนครสวรรค์ มีพี่น้องสามคน คณินเป็นลูกคนเล็ก และมีพี่สาวสองคน ทางครอบครัวของคณินมีกิจการหลายแห่งในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนั้นหนุ่มคณินนั้นมีอายุทั้งหมด สามสิบเอ็ด ปีนั่นเองค่ะ